พอผมเห็นพาดหัวข่าวครั้งแรกนะ Marc Márquez จ่อเซ็นดีล Netflix 10 ล้านดอลลาร์ คือเอาจริงๆ ผมอ้าปากค้างเลย นี่มันตัวเลขระดับหนังบล็อกบัสเตอร์แล้วนะ ไม่ใช่แค่สารคดีธรรมดา วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบสุดๆ เลยครับ คือเรามีบทวิเคราะห์จากสื่อสายมอเตอร์สปอร์ตที่ตามเรื่องนี้แบบเกาะติดเลย ภารกิจของเราก็คือมาดูกันว่าข่าวลือมโหฬารนี้มันมีมูลแค่ไหน หรือเป็นแค่การตลาด แล้วถ้ามันจริงเกมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคืออะไรกันแน่ เอาละครับ มาคลี่คลายเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
มันเป็นตัวเลขที่ชวนตกใจจริง ๆ ค่ะ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 360 ล้านบาทเลยนะสำหรับสารคดีแค่ 7 ตอนที่จะตามติดชีวิต Marc Márquez ตอนย้ายไปอยู่กับทีมโรงงานดูคาติในปี 2025
7 ตอนเองเหรอครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือข่าวนี้มันไม่ได้มาจากสื่อซุบซิบนะคะ มันเริ่มมาจากสื่อสายธุรกิจกีฬาในสเปนเลย
อ๋อ อย่าง El Confidencial อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งค่อนข้างน่าเชื่อถือมาก ก่อนที่สื่อมอเตอร์สปอร์ตกระแสหลักจะเอาไปขยายความต่อ
เปรี้ยงขึ้นมาทันทีหลังจากเขาประกาศเซ็นสัญญากับดูกาติ Lenovo Team เลย มันแป๊ะไปหน่อยไหม
เป๊ะจนน่าสงสัยเลยค่ะ มันคือช่วงเวลาที่story ของเขาน่าสนใจที่สุดในเชิงการตลาดพอดีเป๊ะ เหมือนมีคนวางหมากเอาไว้เลย แต่นี่แหละค่ะคือประเด็นสำคัญ คือจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาพูดอะไรอย่างเป็นทางการเลยนะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Netflix Ducati หรือทีมงานของมาร์กเอง ทุกอย่างยังเงียบกริบ อยู่ในสถานะข่าวลือที่ทรงพลังมาก
โอเค มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ แต่ก็ยังไม่มีใครยืนยัน แต่เดี๋ยวนะครับ ผมว่ามันมีเรื่องซับซ้อนกว่านั้นอีกนี่นา ถ้าจำไม่ผิดเขาเพิ่งจะมีสารคดีMarc Márquez All In บน Prime Video ไปเมื่อปี 2023 เองใช่ไหมล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งอันนั้น Red Bull เป็นคนทำ ถ้าจะมาทำกับ Netflix อีกมันไม่ชนกันวุ่นวายเหรอเรื่องสัญญาลิขสิทธิ์
นั่นคือปมปัญหาที่ใหญ่มากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญาใหม่ แต่มันคือการต้องไปสะสางของเก่า ที่ผูกกับ Red Bull Media House ซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเขามานานมาก
โอ้โห
เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ดีลเนี้ย ถ้าจะเกิดขึ้นจริง มันจะซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวหลายเท่าตัวเลย แล้วมันก็ทำให้เราต้องย้อนกลับไปดูโปรเจกต์อื่น ๆ ในวงการด้วยนะ
ผมนึกถึง MotoGP Unlimited ของ Amazon เลย พยายามจะสร้างกระแสแบบ Drive to Survive ของ F1 แต่ผลลัพธ์คือเงียบมาก
ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่เลย MotoGP Unlimited คือบทเรียนราคาแพงมาก คือเขาพยายามจะเล่าเรื่องของทุกคนในสนาม แต่ด้วยความที่ตัวละครมันเยอะเกินไป สุดท้ายเลยไม่มีใครโดดเด่นพอที่จะทำให้คนนอกวงการอินตามได้ มันกว้างแต่ไม่ลึก ซึ่งดูเหมือน Netflix จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของคู่แข่งนะคะ
อ่า เข้าใจแล้ว นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเปลี่ยนเกม คือแทนที่จะหว่านแหไปทั่วสนามเหมือนที่ Amazon ทำ เขากลับเลือกที่จะทุ่มเงินทั้งหมด เดิมพันกับนักแข่งแค่คนเดียว
แต่เป็นคนที่ดังที่สุดในสนาม
เป็นเหมือนการเทหมดหน้าตักด้วยเงิน 10 ล้านดอลลาร์เลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ แต่เมื่อเรามองลึกลงไปในกลยุทธ์ของ Netflix แล้วเนี่ย ตัวเลข 10 ล้านดอลลาร์มันอาจจะไม่ได้บ้าบิ่นอย่างที่คิดก็ได้นะ
ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากรู้มากที่สุดเลย คือตัวเลขนี้มันสมเหตุสมผลได้ยังไง มันมีตรรกะอะไรมารองรับการลงทุนที่สูงขนาดนี้กับสารคดีนักกีฬาแค่คนเดียว อะไรคือมุมมองของ Netflix กันแน่
นี่คือคำถามสำคัญเลยค่ะ และคำตอบก็คือ Netflix ไม่ได้กำลังซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกีฬา พวกเขาไม่ได้อยู่ในธุรกิจนั้น แต่พวกเขาอยู่ในธุรกิจ Sport Entertainment
Sports Entertainment
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ขายการแข่งขัน แต่ขายดราม่า ขายเรื่องราวความเป็นมนุษย์ที่เกิดขึ้นรอบๆ สนามแข่ง
อ๋อ เหมือน Drive to Survive ที่ดราม่าหลังฉากนี่ขายดีกว่าการแข่งจริง ๆ อีกนะ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนั้นพิสูจน์ให้เห็นแล้ว และถ้าพูดถึงดราม่า ไม่มีใครในวงการมอเตอร์สปอร์ตตอนนี้ที่มีเรื่องราวพร้อมขายเท่า Marc Márquez อีกแล้ว
ผมพอจะนึกภาพออกนะ เรื่องการกลับมาของเขามันน่าทึ่ง แต่คำว่าครบเครื่องสำหรับ Netflix นี่มันต้องมีอะไรบ้างครับ
โอ้โห เรื่องราวของเขามันสมบูรณ์แบบสำหรับบทภาพยนตร์เลยล่ะค่ะ 1. คือจุดสูงสุดในฐานะแชมป์โลกที่ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งใน GOAT หรือผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาล 2. คือจุดตกต่ำที่เจ็บปวดที่สุด แขนหักผ่าตัด 4 ครั้งจนเกือบต้องเลิกแข่งไปเลย
3. คือจุดเปลี่ยนที่ดราม่าที่สุด
การตัดสินใจทิ้ง Honda ทีมที่เขาอยู่มา 11 ปี ที่หลายคนมองว่ามันคือการทรยศเลยนะ
ในวงการที่เน้นเรื่องความภักดีแบบนี้ นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ และนั่นคือดราม่าที่ Netflix ซื้อ มันคือการทรยศ คือการหลบหนี แล้วแต่มุมมองของคนดูเลย และสุดท้ายคือการไถ่บาป หรือการทวงคืนบัลลังก์ด้วยการย้ายไปอยู่กับดูคาที่
มอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดในสนามตอนนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง
ถูกต้องค่ะ เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขายังไม่หมดไฟ มันมีครบทุกองค์ประกอบของมหากาพย์เลย
ฟังดูแล้วเหมือนบทหนังฮอลลีวูดจริงๆด้วย มีทั้งฮีโร่ ความพ่ายแพ้ ความขัดแย้ง แล้วก็การกลับมาสู้ครั้งสุดท้าย ถ้าให้คุณเป็นผู้บริหาร Netflix ที่ต้องไป pitch โปรเจกต์นี้ในห้องประชุมล่ะ คุณจะขายมันว่ายังไงให้บอร์ดอนุมัติงบ 10 ล้านนี้
บท pitch มันเขียนตัวเองได้เลยค่ะ คุณเปิดฉากมาด้วยภาพ slow motion ตอนที่เขาล้มที่เคเลส เสียงทุกอย่างตัดหายไป เหลือแต่เสียงลม นั่นคือ The Fall หรือจุดร่วงหล่น จากนั้นตัดภาพมาที่ห้องประชุมเคร่งเครียดที่ญี่ปุ่นกับผู้บริหาร Honda แววตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง นั่นคือ The Betrayal
การหักหลัง
แล้วจู่ๆก็กระชากอารมณ์ด้วยเสียงเครื่องยนต์ V4 ของ Ducati ที่คำรามลั่นสนาม พร้อมกับภาพมาร์เคสในชุดแข่งสีแดงเพลิงครั้งแรก นั่นคือ The Red Redemption การไถ่บาปสีแดง
โอ้โห เห็นภาพตามเลย แค่ฟังก็ขนลุกแล้ว
ยังไม่จบนะคะ เราจะมีองก์สุดท้ายที่ชื่อว่า The War Room
ห้องบัญชาการรบ
ที่จะพาคนดูเข้าไปในพิษของดูกาติ ไปดูสงครามจิตวิทยาระหว่างเขากับเพื่อนร่วมทีมดีกรีแชมป์โลกอย่างเพคโคบังยายาที่ต่างก็ต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของทีม ไปดูการวางแผน การแก้เกม นี่ไม่ใช่สารคดีนักแข่งรถ แต่มันคือหนังสงครามจิตวิทยาผสมกับเรื่องราวการกลับมาของตำนาน
โอเค ผมยอม อนุมัติ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของมาร์คคนเดียวแล้วนะ แต่มันคือเรื่องราวที่จะดึงคนที่ไม่เคยดู MotoGP มาก่อนให้เข้ามาดูได้เลย ซึ่งถ้าสารคดีฟอร์มยักษ์เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง มันจะส่งผลกระทบในภาพใหญ่ต่อวงการยังไงบ้างครับ
MotoGP พยายามจะเจาะตลาดอเมริกามานานมากแต่ก็ไม่สำเร็จสักที นี่จะเป็นกุญแจสำคัญได้ไหม
มันคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการเลยครับ บทวิเคราะห์ชี้ตรงกันว่า ถ้าสารคดีเรื่องนี้วางแผนออกฉายในช่วงปี 2027 ซึ่งเป็นปีที่ MotoGP จะมีการเปลี่ยนแปลงกฎเครื่องยนต์ครั้งใหญ่พอดี มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Netflix Effect ให้กับวงการได้อย่างสมบูรณ์แบบ
แบบเดียวกับที่ F1 ได้รับจาก Drive to Survive ที่ทำให้ฐานแฟนคลับโดยเฉพาะในอเมริกาโตแบบก้าวกระโดด มันจะเปิดประตูสู่ตลาดอเมริกา และกลุ่มคนดูรุ่นใหม่ที่ไม่เคยสนใจมอเตอร์ไซค์สองล้อมาก่อน ส่วนสำหรับตัวมาร์กเอง นี่คือการปูทางไปสู่บทสุดท้ายในอาชีพนักแข่งของเขา และผลักดันตัวเองจากนักแข่งรถ ให้กลายเป็น global icon เป็นแบรนด์ระดับโลกที่ยืนอยู่แถวหน้าเท่ากับนักกีฬาอย่างไมเคิลจอร์แดนหรือทอมเบรดี้
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆสำหรับ Netflix Mark แล้วก็ MotoGP นะ แต่มันมีด้านมืดบ้างไหมครับ ผมกำลังคิดในมุมของดูคาติอะพวกเขาจะแฮปปี้จริง ๆ เหรอ กับการมีกล้องของ Netflix เข้าไปถ่ายทำทุกความลับ ทุกการโต้เถียงในทีม ทุกข้อมูลบนจอคอมพิวเตอร์ เพื่อเอาไปสร้างเป็นดราม่าขายคนทั่วโลก มันไม่เสี่ยงเกินไปหน่อยเหรอ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ และนี่คือดาบสองคมที่ดูคติต้องแบกรับเลย แน่นอนว่าพวกเขาจะได้พื้นที่สื่อมหาศาลแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องสูญเสียความเป็นส่วนตัวและการควบคุมไปอย่างสิ้นเชิง
อืม
เรื่องการรักษาภาพลักษณ์อย่างดูคติ
โอเค เรื่องราวสมบูรณ์แบบ กลยุทธ์ก็ฉลาด ผลกระทบก็มหาศาล แต่มันก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ ทุกอย่างมาดูลงตัวจนแทบจะสมบูรณ์แบบเกินไปแล้ว ทีนี้เรามาลงจอดกันดีกว่าครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์กันมาทุกแง่ทุกมุมแล้ว สรุปว่าเราควรจะให้น้ำหนักกับข่าวลือนี้แค่ไหน มันเป็นแค่ข่าวการตลาดที่ชาญฉลาด หรือว่าเป็นดีลที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง
บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้ข้อสรุปที่น่าสนใจมากค่ะ เขาประเมินน้ำหนักของข่าวลือนี้ว่าเป็นครึ่งจริง หรือมีความเป็นไปได้สูงมาก
ๆ Half true, highly likely.
ใช่ค่ะ เหตุผลก็คือตัวเลข 10 ล้านดอลลาร์อาจจะถูกปั่นขึ้นมาให้มันดูน่าตื่นเต้นตามสไตล์ข่าวลือ แต่แนวคิดหลักที่ว่า Marc Márquez กำลังจะร่วมงานกับ Netflix นั้น มีมูลความจริงสูงลิ่วเลย
อะไรที่ทำให้มั่นใจได้ขนาดนั้นครับ ทั้งๆที่ยังไม่มีใครออกมายืนยันเลย
เพราะมันมีเหตุผลเชิงโครงสร้างของวงการมารองรับค่ะ ทุกวันนี้ต้องยอมรับความจริงว่ากระแสความนิยมในตัว Marc Márquez แค่คนเดียว มันสวนทางกับเรตติ้งโดยรวมของ MotoGP ที่ลดลงเรื่อยๆ
หมายความว่าคนอยากดูมาร์คมากกว่าอยากดูการแข่งขัน MotoGP โดยรวมล่ะครับ
พูดง่ายๆ คือแบบนั้นเลยค่ะ ในยุคที่ไม่มีแม่เหล็กอย่างวาเลนติโน รอสซี่แล้ว ดอน่าซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันก็รู้ดีว่า พวกเขาต้องพึ่งอิทธิพลของ Marc Márquez เพื่อดึงดูดผู้ชมและสปอนเซอร์หน้าใหม่ๆ นี่อาจจะเป็นทางรอดเดียวของพวกเขาเลยก็ได้
เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของทั้งวงการ โดยมี Marc Márquez เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างนั่นเอง แล้วหลังจากนี้ล่ะครับ มีสัญญาณอะไรที่เราควรจับตามองเป็นพิเศษไหม ว่าดีลนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง
มีค่ะ บทวิเคราะห์ทิ้งท้ายไว้เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก เขาบอกว่าให้จับตาดูช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล 2025 ให้ดี ถ้าเราเริ่มเห็นทีมงานถ่ายทำสารคดีพร้อมกล้องระดับโปรดักชันใหญ่ เดินตามติดมาร์กใน pit ของดูคาติแบบจริงจังเมื่อไหร่
อ๋อ
นั่นแหละค่ะคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดโดยที่เราไม่ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการเลย
เป็นสัญญาณที่จับต้องได้และชัดเจนที่สุดเลยนะ แต่ถึงแม้เราจะเห็นกล้องแล้ว มันก็ยังมีอีกประเด็นที่ซับซ้อนมากๆ ซ่อนอยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่อาจจะเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดที่เกิดขึ้นนอกสนามแข่งก็ได้ ประเด็นที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง โครงสร้างสัญญาที่ซับซ้อน โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์ในภาพลักษณ์หรือ image rights มันจะถูกจัดการยังไง
ขยายความหน่อยครับทำไมเรื่องสิทธิ์ในภาพลักษณ์ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นในดีลนี้
ลองนึกภาพตามนะคะ มันคือสงครามสามเส้าดีๆ นี่เอง 1. คือดูคาตี้ที่จ่ายเงินเดือนมหาศาลให้มาร์ค เขาก็ย่อมรู้สึกว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์ในภาพลักษณ์ของมาร์คเวลาที่เขาสวมชุดแข่งของทีม
อืม ครับ
2. คือ Netflix ที่จ่ายเงิน 10 ล้านดอลลาร์ เขาก็ต้องการสิทธิ์ในการถ่ายทำแบบเจาะลึก และไม่มีการเซ็นเซอร์เพื่อสร้างเรื่องราวที่สมจริงที่สุด และ 3. คือทีมงานของมาร์คเองที่ต้องการปกป้องแบรนด์ส่วนตัวของนักแข่ง
โอ้โห
คำถามคือ ใครมีอำนาจตัดสินใจสูงสุด ใครจะได้ส่วนแบ่งก้อนใหญ่ที่สุด นี่คือสมการที่ซับซ้อนมาก และวิธีที่พวกเขาแก้ปัญหานี้ จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ให้กับวงการกีฬาทั่วโลกในอนาคตเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ